พ้อกันแล้วแท้ๆ แต่สิทธิ์ดูแล ชาตินี้บ่แม่นอ้าย แม่นว่าปิดเบิ่งหัวใจ จากนี้จนตาย สิยังฮักเจ้าเท่านั้น ให้เจ้าลอยอ่องลอง เคียงกันลองส่อง กับเขาอยู่เทิงสวรรค์ มาวันที่เจ้าย่างผ่าน ได้เฮาได้ฝัน ก็ดีใจหลาย เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื่อเอาคักๆ เด้อใจ แม่นสิยังฮักเขาคือเก่า ก็ต้องถอยออกมาไกลๆ ตอนนี้เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น จำใส่สมองเอาไว้ แม่นน้ำตาสิไหล ก็ต้องเทใจยามคิดฮอดเขา ถ้าสิบ่ได้เป็นคู่ ฟ้าเพิ่นบ่อยู่ สุขเฮาใส่ปลายฝัน เอาใจซอยน้ำสู่อัน ให้โชคให้หมาน ได้รางวัลใหญ่เด้อสาว เพื่อคนที่อ้ายฮัก เจ้าอยู่หม่องใด ก็ดีใจนำคือเก่า บ่เกลียดบ่ขมให้เจ้า ที่ถิ่มฮักเขาให้เจ้านั้นไป เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื่อเอาคักๆ เด้อใจ แม่นสิยังฮักเขาคือเก่า ก็ต้องถอยออกมาไกลๆ ตอนที่เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น จำใส่สมองเอาไว้ แม่นน้ำตาสิไหล ก็ต้องเทใจยามคิดฮอดเขา ระวังไฟไหม้เฟียงเด้อ ข้างหลัง สิได้แล่นดับซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื่อเอาคักคักเด้อใจ แม่นสิยังฮักเขาคือเก่า ก็ต้องถอยออกมาไกลๆ ตอนนี้เพิ่นเป็นแฟนคนอื่น จำใส่สมองเอาไว้ แม้นน้ำตาสิไหล ก็ต้องเฮ็ดใจยามคิดฮอดเขา แม้นน้ำตาสิไหล ก็ต้องบอกใจว่าเพิ่นบ่แม่นผู้สาวเฮาแล้ว ขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจจากพี่จากน้องนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ สวดๆ จากบาทแล้วพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ผู้ใดปรบมือให้ได้เป็นเศรษฐี ให้ร่ำให้รวยสุคนเด้อพี่น้อง ผู้ใดนั่งอยู่ซื่อๆ เอามือใส่ผ้าห่มไว้บ่ตบก็ให้เป็นหนี้ไปเรื่อยๆ ได้ สาธุ โอ้ เอาออกจากผ้าห่มไม่บ่ขันเลยว่าไงนะ ครับผม วันนี้ผู้สิงห์ผมแม็กนันทลิน พิธีกรปากหวาน พร้อมด้วยทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ทุกชีวิตครับ กราบคารวะ กราบลงแทบตักพี่น้องแฟนหมอลำ ชาวอำเภอสุวรรณภูมิ พี่น้องชาวร้อยเอ็ด พี่น้องเมืองร้อยเกิน อันเป็นที่รักยิ่งของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ พี่น้องจากบ้านไกลเรือนเคียง ที่ได้เดินทางมาเอาบุญเอากุศลกับทางคณะเจ้าภาพนะครับ ในการกำหนดการทำบุญมหากฐินครั้งยิ่งใหญ่ พร้อมด้วยงานพิธีอุปสมบทนะครับ ซึ่งได้มีการแห่นาคไปพี่น้องครับ ในตอนแลง ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ นั่นคืองานอุปสมบทของนาคชนายุทธนะครับ วัดตะไพนะครับ พร้อมด้วยได้อุทิศบุญกุศลให้กับทางด้านของคุณพ่อที่ผู้ได้ล่วงลับไปแล้ว นั่นคือคุณพ่อสูนจันมีนะครับ ซึ่งทางคณะเจ้าภาพได้ตั้งกององค์มหากฐินนะครับ ในบ้าน ที่บ้านเลขที่ 93 หมู่ที่ 6 นะครับ บ้านหังเหย ตำบลนาใหญ่ พี่น้องสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ในสำหรับมื้อนี้นะครับ ซึ่งคณะเจ้าภาพมื้อนี้นะครับ โดยการนำของเจ้าภาพใหญ่ใจดีนะครับ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ มื้อนี้ได้นำคาราวานของระเบียบวาทะศิลป์มาฉลองสมโภชประดับเกียรติในงานครั้งนี้นะครับ โดยการนำของท่านคุณแม่ประเสริฐนะครับ คุณพ่อสมชายปานแก้ว ท่านมาดามคำปุนนะครับ จันมี เจ้าภาพใหญ่มื้อนี้ครับ พร้อมด้วยคุณประสิทธิ์จันมีครับ นางสาวนุจรีเจริญรำ พร้อมด้วยนางพัชรินนะครับ จันมีนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยญาติสีพี่น้องนะครับ ทุกทุกท่าน อันชื่อภาษาอังกฤษขออนุญาตข้ามนะครับ เพราะว่าพิธีกรอ่านบ่ออกนะครับ วันนี้พร้อมด้วยท่านคุณฝรั่งสุดหล่อของเราก็แล้วกันนะครับ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆ นะครับ มาดามของเรา โดยเฉพาะมาดามคำปุ่นนะครับ มื้อนี้ได้ขอบคุณหลายๆ ก็แล้วกันครับ ที่ได้ให้เกียรติกับระเบียบวาทะศิลป์ทำการแสดงมาหาพี่หาน้องนะครับ พี่น้องมาเด้อนะครับ ฟังทางพี้ยังเหลือพื้นที่หลายอยู่ เพราะมื้อนี้เป็นพื้นที่ไฮ่นานะครับ พี่น้องสามารถลงมาได้ครับ ฟังพี้ แต่ว่าระวังแน่เด้อล่ะพี่น้อง ปูสาดก็ได้ ย่านไปถูทับถืกฮูหนูกับฮูงูซะเด้อเดี๋ยวนี้ มันเคยมีเหตุการณ์แล้วครั้งหนึ่งนะครับ ว่าแม่นคนตีกันลูกสาดฮื้อขึ้น ที่แท้เป็นหนูออกจากฮู <laughs> เอาพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ทุกความฮักความแพงแฮงใจจากพี่จากน้องนะครับ มื้อนี้มาเป็นแรงใจกับระเบียบวาทะศิลป์ โต้ลมหนาวถือว่าเป็นคืนที่สองพี่น้องครับ เมื่อคืนนี้อยู่ชุมแพขอนแก่นอากาศก็เริ่มเย็น แต่ว่ามาหาพี่น้องทางร้อยเอ็ดมื้อนี้อากาศหนาวจังใดกับพี่น้องรักษาสุขภาพ เบิ่งแยงเป็นแฮงใจกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับ ตลอดจนวันเลิกลาจังหนีจากกันเด้อพี่น้องเด้อ ความสุขและความบันเทิงบรรยากาศงานโชว์บนเวทีคอนเสิร์ต 60 ปี ระเบียบวาทะศิลป์ศิล